นี่ค่ะพี่น้อง ถ่ายไปถ่ายมากล้องรุดมือดังตุ้ม โอ้ย มันมีไม้เซลฟี่น้ำเขาค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นไหมค่ะ เห็นไหมเห็นไหม มาเด้อพี่น้องมานี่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  ซิมกระดูเป็นอะไรใคร หวานบ่พอกินบ่ โอ้ คักแท้ เส้นน้ำปลาร้อยเขาขัวเนาะ เจ้าขัว น้ำปลาค่ะพี่น้อง เอาไปให้เขากิน เพิ่มพ่อปีนี้มันจะดก มันดกหลายค่ะพี่น้องมันเลย มันดกหลายมันเลยอันหมากเขาค่อยยัง ใหญ่ปานใด หมากมันเป็นรีบๆโอ้ยคักเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยากให้เพิ่นเบิ่งน้ำค่ะพี่น้อง มาดูความสวยเพิ่น เด้อเด้อเด้อ พันนะ พันนะ เบิ่ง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  พันนะ เห็นไหมคะพี่น้อง คักคักคักขนาดเลย พันนะ เบิ่ง โอ้ยพุ่นนะเห็นบ่ โคตรดกผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องบ่อึด หลายโพดค่ะพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งหมากเพิ่น เตี้ยๆต้นเล็กน้อยๆนึงค่ะนี่ โอ้โคตรดกเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินส้มมาเอาเด้อ หลายคัก โอ้ นี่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 เห็นปะ ปน มีอันเจ้าของต้นพันน้ำพร้อม เอาไปปน โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนคัก ซิมกันนะค่ะพี่น้องเอาได้